สวัสดีครับผมบู้เจเด็ดนะครับ วันนี้เราอยู่กับ
สวัสดีครับอบตตู่หมู่แปดบางน้ำคูครับผม
ครับอาจารย์หนุ่มครับ
ผมผู้ใหญ่หมู่แปดครับ
ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
คลองหมู่แปด
คลองบึงแฝดนะครับคลองบึงแฝดเนี่ยวันนี้เรามาทำอะไรกันเลยครับ
มาดูแมคโครจกเอาผักขึ้นครับ
มาดูแมคโครจกเอาผักขึ้นครับ เนื่องจากเนี่ยครับอย่างที่เห็นนะครับทางด้านข้างเนี่ยจะมีผักตบชวานะครับแล้วก็วัชพืชขึ้นเต็มสองข้างทางเลย การระบายน้ำทำได้ช้า วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกมนชัยนะครับ มาจากอบจพิษณุโลกนะครับต้องขอขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ ที่มาช่วยงานกันนะครับ วันนี้เข้าวันที่เจ็ดแล้วนะครับ ที่ช่วยกันลงพื้นที่จัดการนะครับสองข้างบึงนะครับในการกำจัดวัชพืชแล้วก็ผักตบชวานะครับ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคน วันนี้ก็ฝากทางพื้นที่แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ในพื้นที่นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านนายกประชาธิปไตยอย่างสูงครับขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลุยตักวัชพืชด้วยกันครับ ตื่นเต้นเหมือนกันนะพี่ขอบคุณครับขอบคุณ จากการที่เราลองศึกษานะครับ ถึงวิธีการขับรถแมคโครจากพี่ๆแล้วครับ เราก็สรุปได้ว่าครับ ให้เขาขับต่อดีแล้วครับ ให้เราขับจะยุ่งและเสียเวลาขึ้นครับ